เรียงร้อยรถ บทกวีที่แซ่ซอง แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองส่องสวดทั่วล่า วิสุทธิคุณศูนย์รวมใจ ในอเมริกา เปี่ยมเมตตามหาชนกุศลบุญ วิปัสสนากรรมฐานงานสืบศาสตร์ สังฆาปราชญ์องอาจธรรมนำเกื้อหนุน ปัญญาแก้ปัญหา ด้วยการุณ สร้างอบอุ่นหัวใจไทยดีซี พระธรรมทูตต้นแบบดีที่กล้าหาญ ราชเมธีปรีชาชาญสารสุขี มงคลชนทั่วทิศ จิตยินดี รังสีธรรมนำธรรมดีทวีไกล หลวงเสริมส่งก่อเกื้อเอื้ออาทร ตาสั่งสอนด้วยกลอนธรรมนำผ่องใส ชีวิต อุทิศธรรมผ่องอำไพ ชีวานันโท วินัยนำใจครอง สุรปฏิปทาพากล้าหาญ ศักดิ์ศรีปรีชาชาญงานทั้งผอง ธรรมดุจแสงแห่งปัญญา พาเรืองรอง รักคันลองเลิศลักประจักษ์คน วัดไทยในเมืองหลวงปวงชนเทิด กรุงบรรเจิดเลิศความดีทวีผล วอชิงตันมันกิจสงฆ์ ดำรงตน ดีซีเปรมปรีกมลเปี่ยมผลงาน รักกว้างใหญ่ชี้ให้รักสามัคคี แมริแลนด์แดนดินนี้ที่ไพศาล สหรัฐ พัฒนามาช้านาน อเมริกาพาแบ่งบานกังวานธรรม เก้า มิถุนายนชนบารมี เก้าสิบห้า ปีทวีงามความสุขสันต์ กตัญญูบูชาสักกากัน ศูนย์รวมใจร่มใสมั่น นิรันดร์กาล เก้าสิบห้า พานำบำเพ็ญกิจ เก้าสิบห้า พาสิทธิจิตผ่องใส เก้าสิบห้า พาธรรมผ่องอำไพ เก้าสิบห้า พาให้ใจร่มเย็น เก้าสิบห้า พาสอนบวรศรี เก้าสิบห้า พาดีทุกที่เห็น เก้าสิบห้า พาเรียนเพียรทำเป็น เก้าสิบห้า พาเว้น อวดเด่นดัง เก้าสิบห้า พาวัดจัดระบบ เก้าสิบห้า พาพบประสบหวัง เก้าสิบห้า พาบุญหนุนพลัง เก้าสิบห้า พายั้งชิงชังกัน เก้าสิบห้า พามิตรปิดศัตรู เก้าสิบห้า พาสู้รู้ขยัน เก้าสิบห้า พาอุ่นคุณอนันต์ เก้าสิบห้า พามั่นกตัญญูตา เก้าสิบห้า พายิ้มอิ่มธรรมะ เก้าสิบห้า พาละความชั่วหนา เก้าสิบห้า พาฝึกวิปัสสนา เก้าสิบห้า พากล้าปัญญาดี เก้าสิบห้า พาสุขทุกไกลห่าง เก้าสิบห้า พาสร้างทางศักดิ์ศรี เก้าสิบห้า พารักสามัคคี เก้าสิบห้า พาชี้หลายปีมา เก้าสิบห้า พาชี้ทางสร้างวิถี เก้า พระราชมงคลรังสี มุนีค่าเป็นศูนย์รวมจิตใจในอเมริกา เปี่ยมบุญญาบารมีทวียาน วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี หลวงตาชีที่นำทางอย่างกล้าหาญเป็นร่มโพร่มไทรไปชั่วกาลเพื่อลูกหลานสารติสุขทุกเมื่อเทิน พระมหากำตันพุทธังกุโรเปรียญธรรมเก้าประโยคในนามคณะสงฆ์อุบาสกบาสิกา ญาติโยมสาธุชนชาววัดไทยกรุงวอชิงตัน ดีซี
สาธุ